เบมอนเด ห้า คนเรื่องจริงหรือแค่สร้างกระแสรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมตอนในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World ช่องน้องใหม่ที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องๆเบมอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราด้วยนะคะ กรีดกรีดกรีดการแสดงครั้งสุดท้ายในฐานะเด็กฝึกของน้องๆ Baby Monster ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วกับ Baby Monster Last Evaluation Episode แปด ภารกิจครั้งนี้เป็นการเต้นเพลงของ ทู เอ็น วัน วง Girl Group ในตำนานของฉันและใครๆหลายๆคน สมัยนั้นเที่ยวผับและถ้าเพลงนี้เปิดออกมาแล้วก็สาวๆต้องชูสองแขนเต้นท่า เอ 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 ทู เอ็น วัน พร้อมกันทั้งร้าน บอกเลยสมัยนั้นคือม่วนจอยสนุกมากเวอร์ คลิปนี้แอดเลยจะมาเก็บตกประเด็นบางส่วนที่น่าสนใจให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ จากคลิปอย่างฮยอนซอกโปรดิวเซอร์และผู้บริหาร YG ได้บอกว่าเพลงของ ทู เอ็น วัน เป็นเพลงที่แสดงถึง character ของ YG ได้มากที่สุด ไม่ใช่แค่ผมแต่เหล่าแฟนๆ ของ ทู เอ็น วัน และ YG ก็อยากจะเห็นว่าเด็กๆเบมอนจะทำการแสดงออกมาเป็นอย่างไร จากในคลิปที่เพื่อนๆ คงได้เห็นกันแล้ว ต้องบอกเลยว่าน้องๆทำฉันขนลุกเลยเธอ เต้นเก่งกันทุกคน ใส่เต็มกันทุกคนและทุ่มสุดตัวกันทุกคนจริงๆ น้องๆได้แสดงในเพลงของรุ่นพี่ ทู เอ็น วัน ทั้ง I am the best เนกาจินจาลากา Fire และ Can't Nobody
Okay.
ครูสอนเต้นลีจองได้เลือกไม่ผิดจริงๆ ที่ตัดสินใจให้ท่อน Killing Part นี้กับน้องชิกิต้า ถึงขนาดบอกว่า ฉันคิดว่าเธอมีศักยภาพจะกลายเป็น performer ได้แบบลิซ่าเลยล่ะ แอดเห็นด้วยอย่างยิ่ง จริงมาก ยิ่งตอนเต้นท่าชูแขนและกระแทกสะโพก ยังเหมือนเหมือนลิซ่ามาก ทุกส่วน body ของน้องในท่านี้มันเป๊ะกับลิซ่ามากๆเลย แล้วไหนจะสายตาแบบนั้นอีก สายตาที่บอกว่าฉันไม่ได้มาเล่นๆนะ ความเป็นคนขี้เล่น แต่พอถึงเวลาเอาจริงก็ไม่สนอะไรเลย ตรงนี้ก็เหมือนลิซ่าไปอีก ชิกิเหมาะกับการเป็น center จริงๆ เพราะน้องมีความเป็น power star ในตัวสูงมาก ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็เปล่งประกาย ความเป็นธรรมชาติสร้างมีมอีก ดึงดูดสายตาคนดูได้ตลอด แหมแหมแหมขนาดอย่างยังเผลอยิ้มออกมาแบบลืมตัว แต่พอรู้ตัวเอ๊ะ ฉันยิ้มมากไปแล้วนะทำเป็นรีบหุบยิ้ม แต่ไม่ทันค่ะ กล้องจับทันค่ะ แต่ใดๆก็คือ Dance Performance โอ ที เจ็ด มันดีกว่าที่คิดมาก ดูแล้วขนลุกตาม ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าคุ้มค่าสมการรอคอย สะใจแอดมาก น้องๆทั้งเจ็ดเก่งกันทุกคนจริงๆ ในตอนท้ายคลิปอย่างบอกว่าคิดไว้ว่าเบมอนจะมีสมาชิก ห้า คน เพราะ YG ไม่เคยมี Girl Group ที่มีสมาชิกเยอะขนาดนี้ ทั้ง ทู เอ็น วัน และ Blackpink ก็มีแค่ สี่ คน อ่ะ ไม่เคยมี ไม่เคยเกิดขึ้น ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ป่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ป่ะ ยังไงพวกเรามารอฟังผลสมาชิกเบมอนอย่างเป็นทางการพร้อมๆกันในวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา สี่ทุ่มตามเวลาของประเทศไทยนะคะ ซึ่งจากที่มีคน spoil ไว้ว่า Baby Monster จะได้เดย์ห้าคน ถูกคัดออก สอง คน คนที่ถูกคัดออกจะได้ไป The Black Label และเดบิวต์เป็น The Black Label Girl Group ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ เด็กๆคงรู้สึกไม่ดีนะคะ ที่ถูกผลักออกไป The Black Label เพราะเป้าหมายจริงๆของน้องคืออยากเดบิวต์ที่ YG ไม่ใช่ค่ายลูกของ YG ส่วนชาวเน็ตบางส่วนก็บอกว่ากลัวใจมากเลย กลัวที่ชิกิต้าจะถูกตัดออก เพราะมีช่วงหนึ่งที่น้องพูดว่า fighting 언니 ก็คือ cheer up พี่ๆ พร้อมตาที่แดงบวมปูดเหมือนคนร้องไห้ เฮ้อเฮ้อไม่นะชิกิต้าต้องอยู่วงนี้ใจฉันสั่นแล้ว และพออย่างบอกว่าจะ เดย์ ห้าปุ๊บ แม่น้อง HARAM เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน ไอ จี เป็น member เจ็ด คนทันที แถมตัดต่อรูปหัวใจใส่ให้ทุกคน ให้ AHYEON เป็น center ส่วน HARAM อยู่ริมขวา เห็นแบบนี้แล้วอย่าง แกยังจะให้ เดย์ ห้าอยู่หรอ แกทำได้ลงคอเชียวหรออย่าง สรุปแล้วเดย์เจ็ดคนมันดีจริงๆ เพราะทุกคนมีความสามารถและเอกลักษณ์ของตัวเอง เป็นความลงตัวที่ดีที่สุด และที่สำคัญเลยแอดไม่สนเลยว่าใครเก่งกว่าใคร เพราะมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว แอดสนแต่ว่าทุกคนตั้งใจและทุ่มเทสุดแรง สุดกายสุดใจเท่าที่เด็กวัยนี้จะทำได้แล้ว ตรงนี้ต่างหากที่สำคัญ และเราก็ได้เห็นแล้วว่าเจ็ดคนนี้มีสิ่งนี้อยู่ในตัวทุกคน ตามความเห็นของแอดนะคะ ยังไงก็เดย์เจ็ดอย่างดราม่าสร้างกระแสจบค่ะ ยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์มาพูดคุยเมาท์มอยกันหน่อยนะว่าจะเดย์ห้าหรือยังไง แลกเปลี่ยนข้อมูลกันหน่อย หรือจะมาเรื่องการเต้นของน้องๆใน อี พี นี้ก็ได้แอดอยากอ่าน เพราะน้องๆเก่งกันมากจริงๆ แถมเลือกเพลงได้ถูกใจแอดมากด้วย ท้ายนี้แอดฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ช่องน้องใหม่คนมันก็จะหร่อมแหรมแบบนี้แหละ แต่ใครกดแล้วแอดกราบสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ